สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าอยากให้แต่ละท่านแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ไปก่อน
อ่ะเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ น้องนาน่านะคะ มาจากสปปลาวค่ะ
สวัสดีครับผมเอมอสนะครับมาจากกรุงเทพครับ
ผมครับพี่มิกกี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสอนสอนศักดิ์สุริแก้วครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี เพลงอะไรยังไงคะ
วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี เพลงเจ็บ อะไร
อืม <laughs> เพลงตัวเองเนี่ย
เจ็บไม่ถึงเดี๋ยวอ่ะวันนี้วันนี้เรามาถ่าย วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี เจ็บไม่ถึงตายค่ะ
อืมอยากให้เล่าที่ไปที่มาของเพลงนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เพลงนี้เหรอคะโอ้โหก็เริ่มต้นมาจากการที่อ่านาน่าเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเจอพี่ๆศิลปินชื่อดังในประเทศไทยนี่แหละค่ะแล้วก็ได้ร่วมกันทำเพลงนี้ขึ้นมาแต่รู้สึกว่าอ่ามันโดนมันโดนก็เลยเป็นเพลงนี้เจ็บไม่ถึงตายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับพวกพี่ๆแบบเป็นแบบศิลปินในตำนานยุคเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหคือจากอ่าน้องนาน่าก็คือไม่เคยมีประสบการณ์ในการร้องอ่าร้องเพลงแต่ว่าชอบร้องพอได้มาเจอพี่ๆแล้วก็รู้สึกว่าการร้องเพลงนี้คือมันง่ายขึ้นมากเลยเพราะเพราะว่าพี่ๆก็เป็นแบบอืมมือโปรในการร้องเพลงอยู่แล้วแต่ละคนก็รู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็โชคดีมากค่ะที่ได้มาเจอพี่ๆแล้วก็ได้ร่วมร้องเพลงด้วยกัน
อ่ะพี่สอนแล้วคะทำเป็นยังไงบ้างคะทำงานกับน้อง
ก็ถือว่าเป็นน้องที่ทำงานง่ายมากนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งอ่าเวลาที่คุมร้องหรืออะไรนี่เขาจะเข้าใจในส่วนของการอ่าสื่อสารที่เราสื่อสารไปได้มากนะไม่สมกับมาจากสปปลาวเลย <laughs> สุดยอดฮะสุดยอดครับ
อย่างพี่สอนมีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้บ้างคะ
ก็คอรัสประสานเสียงแล้วก็ดีไซน์ร้องนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ร้องแค่นั้นเองครับ
อ่ะพี่มิกกี้ล่ะคะ
ก็ นาน่าเขาเป็นลูกศิษย์ผมที่ผมสอนเปียโนเขาในช่วงหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้สึกเขามีโน้ตบางตัวที่ทำให้รู้สึกว่าเสียงร้องคงจะเพราะแบบเสียงเปียโน ก็เลยมีเพลงนี้ขึ้นมาก็เลยมาช่วยลูกศิษย์ครับ เป็นคนน่ารักครับ เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วสะกิดหูคน
อืมอ่ะพี่เอมอสบ้างค่ะ
ครับครับ
เหนื่อยครับ
ยังไงคะ
ก็ทำทุกอย่าง
เป็น produce
<laughs> เป็นโปรดิวเซอร์ก็คือดูแลดูแลทั้งกระบวนการผลิตนะฮะก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดี
กว่าจะออกมาเป็นเพลงเพลงนี้แล้วก็ถ่ายวันเนี้ยใช้เวลานานขนาดไหนคะ
ครับ เอ่อ
โดยรวม
สามวันครับ
อัด
สามวัน
อัดดนตรีสดไหมบอกบอกบอก
ใช่ใช่เพราะว่าอ่าเครื่องดนตรีทุกชิ้นเนี่ยอัดอัดบันทึกเสียงสดหมดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ร้องก็บันทึกเสียงสดเหมือนกันครับไม่ใช่ เอ ไอ นะ
ลองโสด
ร้องสดทุกอย่างฮะ
สดทุกอย่างค่ะ
อืม อย่างเราเป็นไงบ้างครับทำงานกับพี่ๆสามคนแต่ละคนแตกต่างกันยังไงบ้าง
พี่พี่สามคนแตกต่างกันยังไงก็ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะอย่างพี่เอก็จะแนวแบบอ่าผู้คุมหน่อยเออคุมแต่ก็อ่าแนวดุดุหน่อยแต่ก็ดีค่ะก็ทำให้เราได้อ่ารู้แล้วก็พัฒนาขึ้นค่ะส่วนพี่สอนก็จะง่ายๆ
ดุหน่อย
ปัญญาอ่อน
<laughs> ใช่ก็จะง่ายๆยังไงก็ได้ก็เออก็โอเคส่วนพี่มิกกี้ก็จะคล้ายๆคล้ายๆค่ะก็จะแนวดูดูนิดนึงคุมๆนิดนึงค่ะแต่ก็ถือว่าโอเคกันทุกคนละค่ะดีสนุกสนานทำด้วยกัน
ง่ายๆฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมคะที่เราแบบมาร่วมงานในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะนี่คือเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ว่าได้มาร้องเพลงในประเทศไทยออกอ่าอ่าซิงเกิลเพลงนี้มาแล้วก็ได้มาร่วมร้องกับพี่ๆศิลปินในประเทศไทยเนี่ยค่ะนี่คือ
ซิงเกิล
ทำไมเราพูดไทยชัดจังเลยอ่ะ
ครั้งแรก อ๋อ ก็เพราะว่าอ่าลาวกับไทยมันก็จะแบบภาษาจะใกล้เคียงกันค่ะอ่าก็เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือคนลาวอะชอบไทยมากก็คือไทยนี่คือเหมือนเป็นแบบแบบอย่างเลยค่ะเป็นแบบอย่างของประเทศลาวเลย
เออ เออ เออเออเออ เออ
มันก็เลยทำให้อ่าประเทศมันคือแบบติดกันใกล้เคียงกันด้วยอ่าเป็นพี่น้องกันภาษาใกล้เคียงกันก็เลยทำให้พูดได้ชัด
ติดกันเป็นพี่น้องกัน เออ เอออย่างเพลงนี้มันร้องยากยังไงบ้างสำหรับเรา
โอ้โหเพลงนี้เหรอคะ ยากที่สุดเลยก็คือไอชอช้างซอโซ่
เออเออ
ชอช้างกับซอโซ่นี่แหละค่ะตัวนี้แหละค่ะคือแบบร้องอยู่นั่นแหละค่ะอัดอยู่นั่นแหละค่ะ
เออเออ
แบบไม่เสร็จสักทีกว่าจะได้ก็ก็มีพี่เอนี่ค่ะ
เออ เออ
คอยพี่เอกับพี่วิกกี้คอยช่วยเหลือแล้วก็ช่วยแบบสื่อสารปรึกษา
เออเขาเขากับอ่า
คอยบอกว่า อ่าว่าคือเอ่อออกเสียงยังไงเสียงแบบนี้ยังไงมันก็เลยผ่านมาด้วยดีได้ถึงตอนนี้อะค่ะ
ไหนเดี๋ยวลองอลองอธิบายหน่อยว่าชอช้างกับซอโซ่มันยากยังไง
อ่ะชอชอช้างกับซอโซ่เป็นไง
เออ อ่า
ก็ชอช้างที่อ่าลาวจะไม่มีค่ะจะมีแค่ซอโซ่อย่างเดียว
ที่ลาว
อ๋อ
แล้วพอเวลาลองมันก็จะเป็นอ่าอะไรนะ
ซอช้าง
ซอช้าง
สสาม
อ่า อ่ามันก็จะเป็นซอช้าง
อ่ะแล้วตอนนี้ออกได้ยัง
ได้แล้วค่ะตอนนี้ได้แล้วค่ะ
ชอช้าง
ชอช้างค่ะ
ไหนไหนลองลองลองให้ท่อนหนึ่งได้ไหม
เออ ท่อนท่อนฮุกท่อนฮุกก็ได้ท่อนฮุก
อ่าตอนนี้
เอ๊ะ ปวดใจฉันเธอที่ภาษา
ฉันเศร้าอันนั้นไม่ใช่ฉันเศร้า อันนั้นเป็นอะไร
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาท่อนฮุกท่อนฮุก
อ๋อท่อนฮุก อะไรนะ อ่า
ฉันไม่มีใครรู้ว่าฉันปวดใจ
เพราะว่ามันขึ้นแบบ
สูง
ไม่ใช่ตัดตัดแล้วอยู่ดีๆตัดขึ้นเลยมันก็ไม่ได้ก็แบบเจ็บมันลึกจนสุดใจ
แล้วก็
เจ็บแต่เก็บไว้ข้างใน จะไม่มีใครรู้ฉันปวดใจ จะไม่มีใครเห็นน้ำตาแค่ไหน ที่ไหลจนท่วมใจ จะมีเพียงรอยยิ้มที่อ่อนไหวจะไม่มีใครเห็นฉันเศร้าเท่าไร จะเก็บอยู่ข้างใน เจ็บแค่ไหนต้องผ่านไป บอกกับหัวใจ ไม่ถึงตาย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้เล่าบรรยากาศ เอ็ม วี วันนี้เป็นไงมาถ่ายทำ
ก็วันนี้ก็สนุกสนานค่ะ สนุกสนานมาก
อืมเส้นเส้นเรื่องเป็นยังไงเส้นเรื่อง
คอนเซ็ปต์ของของเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างกับวันเนี้ย
ก็
จริงๆจริงๆแล้วก็เป็นเป็นเป็นแค่การการ sync แต่ว่าใน sync ในมุมมองต่างๆ ที่ให้มันดูสวยงามและส่งเสริมไอ้ภาพลักษณ์ของนักร้องมากกว่า ประมาณ
อืม
ครับ
แล้วไม่ไงให้แต่ละท่านเป็นไงร่วมงานกับน้องเขาเป็นยังไง
ก็
เป็นนักร้องใหม่ก็จริงแต่
ทำงานก็สนุกดีครับเพราะกล้วยเขาเป็นคนที่เอ่อเอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นคนที่เอ่อภาษาที่เขาร้องออกมาปั๊บเนี่ยมันมันมันสื่อถึงอารมณ์ที่เขาทำให้เพลงเนี่ยมันมีคุณค่าแล้วก็ทำให้เพลงนี้มันฟังดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าพวกเราอัดดนตรีสดกันใช่ไหมครับผมเพิ่งเล่นเปียโนเอ่ออัดครั้งแรก เพลงนี้เพลงแรกนะครับ ก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันก็น่าฟังดูนะครับ
อืมเป็นไงครับลูกศิษย์คนนี้ยากไหม
ไม่ยากครับแค่เขาเอ่อยังไม่เข้าใจระบบของออกการออกเสียงนะครับ
อ่า
นะครับ
อืม
แต่ก็ก็ทำได้ดีนะครับ ส่งเสริมเลย
อ่าอ่า
บอลลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์เราก็ส่งเสริมเลยครับ โปรดิวเซอร์ว่าไงโปรดิวเซอร์พูดหน่อย
ก็เหมือนเดิมครับเหนื่อย
เหมือนเดิม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยซาซากนี่แหละครับ
อืม
ก็น่ารักดีครับเขาก็คือที่แรกแรกเริ่มเลยผมเนี่ยเอ่อมีโอกาสได้ไป ไปงานคอนเสิร์ตของพี่มิกกี้นี่แหละนะฮะแล้วก็เราก็ไปกันหมดนี่แหละ แล้วก็พอหลังจากเลิกงานก็มีปาร์ตี้กัน แล้วก็นาน่าเขาได้ขึ้นไปร้องเพลง ไปขึ้นไปแบบไปไปร้องเพลงเล่นเล่นบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นเอ๊ะก็ร้องเพลงโอเคนะก็ร้องได้อย่างเงี้ยก็เลยก็เลยพูดคุยกันมันจึงเป็นเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็โดยส่วนตัวเขาก็มีความพยายามนะฮะมีความพยายามแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไร
ชอบอยู่แล้ว
อืมชอบอยู่แล้วด้วยก็เลยก็เลย ก็เลยเริ่มต้นเพลงนี้ขึ้นมานะฮะ
อืม เป็นไงบ้างครับร่วมงานกับน้องเห็นความสามารถเป็นไงบ้างเพลงแรก
เอ่อก็ถือว่าสำหรับศิลปินใหม่ในไทยนี่ก็ผมมองว่าเขาก็น่าจะพัฒนาได้ดีมากยิ่งขึ้นไปนะครับ และตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่กรอบที่ค่อนข้างที่จะเฮ้ยเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง และเขาก็สามารถที่จะทำงานต่อในวงการบันเทิงนี้ได้แน่นอนครับ
อืม
ตอนนี้ตลาดเพลงค่อนข้างแข่งขันกันสูงเนี้ยเราคาดหวังยังไงบ้างกับเพลงนี้
คือจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยเราแค่อยากจะสื่อสารให้ให้ให้เป็นเพลงที่สื่อสารไปว่าบางครั้งนะคนเราเจ็บหรือว่าอะไรเนี่ยบางครั้งก็
ไม่ถึงตาย
ไม่ถึงตายหรอกเออบางครั้งเราเจอสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโอ้เขมรโจมตีบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง
อืม
บางไม่ถึงตายหรอกครับก็คือเราเศรษฐกงเศรษฐกิจไม่ถึงตาย
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
ก็มันอยู่ที่ตัวเราเองที่เราจะรอดพ้นไปแค่นั้นเองครับ
อืม สุดท้ายอยากให้นาน่าฝากถึงแฟนๆชาวไทยแล้วก็พี่น้องบ้านเราประเทศเรากับซิงเกิลแรกในชีวิตของเราเอาฝากเป็นภาษาไทยก่อนฝากแฟนเพลงคนไทยก่อน
ก็ขอฝากผลงานเพลงนี้นะคะ ถึงจะเป็นเพลงเศร้าหน่อย ช้าๆ ซึ้งๆหน่อย แต่ก็โดนใจทุกคนแน่นอนค่ะ
อ่าอ่าส่วนพี่น้องชาวลาวเป็นเป็นกำลังใจให้เรา
สปปลาว
อ่ะฝากเป็นภาษาลาวเลยก็ได้
ต้องเป็นภาษาลาวได้ไหม
ภาษาลาวเลย
ภาษาภาษาบ้านเราเลย
ภาษาลาวเลย
ก็ฝากถึงพี่น้องทางสปปลาวเด้อก็ขอฝากผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงแรกของนาน่าเลยก็อยากให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่ามันเอ่อ
มันม่วน
มันม่วน <laughs> ถึงถึงอาจจะแบบบ่ได้ม่วนแบบโจ๊ะโจ๊ะแต่กะ
อ่า
อ่าม่วนฟังแล้วมันสามารถเฮ็ดให้เราแบบเออติดหูได้สำหรับคนที่แบบว่า เอออกหักบ่ตอนนี้แบบเออมีปัญหาหยังกะเขาก็จะผ่านมันไปได้กับเพลงนี้
จะได้ฟังเมื่อไหร่ฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็อันนี้เอาไทยเลยไม่ใช่
เอาภาษาไทยภาษาไทย
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ เร็วๆนี้แน่นอนจะได้ฟังเร็วๆนี้ ต้องรอติดตามติดตามกันได้ค่ะ อีกทีหนึ่ง
มีมีช่องทางติดตาม
ช่องทาง YouTube TikTok แล้วก็เพจเพจ Facebook ค่ะ
ชื่ออะไรล่ะ
นาน่านาน่านาน่า
อ่า